สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนพันธุ์แท้หางไม้ไผ่หวานนะคะ วันนี้ลูกบ้านดอน Channel นะคะ ก็มาฮอดแล้วนะคะ สำหรับบ้านนาเลาของเราวันนี้บั้งไฟ 10 ล้านนะคะ กับทีมงานเทพเวลา มื้อนี้ทำการออกจุดที่บ้านนาเลานะคะ จำนวนสองบั้งเนาะ สำหรับบั้งไฟ 10 ล้านนะคะ ตอนนี้ทีมอาจารย์ซางกับทีมงานกะมาฮอดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ มาฮอดแต่เช้าๆ เพิ่นว่า มื้อนี้เต็มที่ค่ะ พร้อมกับทีมงานเพิ่นหลากหลาย นี่เลยค่ะ สำหรับบั้งไฟ 10 ล้านเนาะ ผู้ใดอยากชมอยากเบิ่งนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ บ้านนาเลานะคะ อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามค่ะ เวลาจุดเท่าใด รอชมรอติดตามได้ที่ลูกบ้านดอนแฟนเพจ หรือว่าลูกบ้านดอน Channel ได้เลยนะคะ วันนี้ลูกบ้านดอนของเรามีไลฟ์สดให้ FC แฟนพันธุ์แท้ได้ดูเนาะ แล้วก็พร้อมกับบั้งไฟแสนนะคะ บั้งไฟแสนมื้อนี้นะสิประมาณจัก 10 กว่าบั้งเนาะ รอชมรอติดตามได้เลยนะคะ สำหรับบุญบั้งไฟ 10 ล้านบ้านนาเลาค่ะ